เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
เอาละครับทีนี้ก็มาถึงคำถามหน้าที่สองร้อยสองกันแล้วนะครับว่านักเรียนคิดว่าที่ระดับความลึกเดียวกันเนี่ยน้ำทะเลกับน้ำในแม่น้ำมีความดันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรครับ เอาล่ะน้องๆคิดว่ายังไงครับผม ลองคิดดูก่อนได้เลยนะครับ อ่าพี่จะเฉลยนะครับก็ตอบเลยนะครับว่าแตกต่างกันครับ แตกต่างกัน เพราะเหมือนกับถ้าเกิดว่าเราดูจากกิจกรรมในหน้าที่สองร้อยเนี่ยเราก็จะได้พบว่าได้ออกแบบการทดลองที่มีความหนาแน่นของสารต่างๆที่แตกต่างกันเนี่ยอย่างน้ำน้ำเกลือน้ำเชื่อมแล้วก็น้ำมันนะครับแล้วก็จะมาดูกันว่าความดันของของเหลวชนิดไหนที่มากที่สุดก็จะพบว่ายิ่งความหนาแน่นเพิ่มมากขึ้นเนี่ยความดันก็จะยิ่งสูงขึ้นครับเปรียบเสมือนกับการที่ความหนาแน่นเนี่ยก็เปรียบเสมือนการเรียงตัวของโมเลกุลนะครับผมยิ่งความหนาแน่นมากก็คือแสดงว่าการเรียงตัวของโมเลกุลเนี่ยก็ยิ่งหนาแน่นมากครับผม จึงทำให้เมื่อมีวัตถุไปอยู่ภายในของเหลวนะครับโมเลกุลของของเหลวที่เรียงตัวอย่างหนาแน่นเนี่ยก็จะออกแรงกระทำต่อวัตถุนั้นซึ่งการที่ยิ่งโมเลกุลมากก็คือความหนาแน่นมากเนี่ยก็จะยิ่งส่งผลให้แรงที่กระทำต่อวัตถุเนี่ยมากขึ้นนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นก็คือแตกต่างกันนะครับโดย น้ำทะเล ที่มี ความหนาแน่นมากกว่าเพราะว่าเป็นน้ำผสมกับเกลือนั่นเองครับ หนาแน่นมากกว่า จะ มีความดัน ที่มากกว่า น้ำในแม่น้ำครับผม อ่าก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคำถามในข้อที่สองร้อยสอง ว่า ถ้าระดับความลึกเดียวกันน้ำทะเลกับน้ำในแม่น้ำเนี่ยมีความดันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรแล้วก็ประยุกต์ความรู้จากกิจกรรมในหน้าที่สองร้อยนะครับว่าความหนาแน่นของของเหลวที่มากขึ้นเนี่ยก็คือจะได้ของความดันของของเหลวที่มากขึ้น ซึ่งเราก็เลยตอบว่าแตกต่างกันโดยน้ำทะเลที่มีความหนาแน่นมากกว่าจะมีความดันที่มากกว่าน้ำในแม่น้ำนั่นเองครับ จากที่โมเลกุลนั้นอยู่ติดชิดติดกันมากกว่านั่นเองก็เลยมีแรงที่กระทำต่อวัตถุได้มากกว่าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เข้าใจ เพราะเปิดใจเรียนรู้ค่ะ
ผสมกัน